สุดยอดของความประหยัดอีกคันหนึ่งนะฮะ กับเจ้า ยาริสคอส นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า Hybrid Smart รุ่นเริ่มต้นนะครับ กับสีดำนี้นะฮะ นี่ สวยมากๆเลยนะครับ สีดำนี้ก็ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับผม ราคาเจ้าตัวเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแปดเก้า นะฮะ นี่ครับ เครื่องยนต์ไฮบริด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ แล้วแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ นี่แบบนี้เลยนะฮะ ไฟท้าย Right Guiding นะครับ เซ็นเซอร์ สอง จุดด้านหลังนะครับ พร้อมกล้องมองหลังด้วย นี่ตัวเริ่มต้นได้มาแล้วนะครับ คลิปฉลามด้านบนนะครับ สัญลักษณ์ไฮบริดนะฮะ ตัวนี้เป็นภายในเบาะหนังนะครับผม มีแอร์หลังแล้วด้วยนะฮะ หน้าจอก็รองรับก็เพนดอโต้แล้ว โอ้เรียกว่ามาครบเลยนะครับ ไฟหน้าก็เป็นแบบแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะ พร้อมไปทำ timing light ด้วยนะครับผม แล้วก็ไฟตัดหมอก แอล อี ดี ด้วยนะครับ ใครสนใจรุ่นนี้นะ สอบถามเลยนะครับ ในราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับ ยาริสคอส หนึ่งจุดห้า Hybrid Smart รุ่นเริ่มต้นนะครับ สอบถามเลยนะครับ สวัสดีครับ